ฮัลโหล ทุกคนกำลังฟังอยู่กับ แพล่มแคสต์ พอดแคสต์ที่ไม่ต้องจริงจังมาก แต่ได้ทั้งสาระ ได้ทั้งฮา ที่นี่เราจะเม้าท์มอยทุกเรื่อง ตั้งแต่ความรัก งาน เพื่อน ความเครียด ยันเรื่องชวนคิด เล่าแบบสบายๆ เหมือนเพื่อนนั่งคุยกัน ไม่ใช่อาจารย์เปิดสไลด์นะจ๊ะ และทั้งหมดนี้ผลิตโดย Liztomania Studio สตูดิโอเล็กๆ แต่เต็มไปด้วยพลังแพล่มระดับจักรวาล
ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้ฟ้าจะคุยกับโรเช่ เรื่องเด็ดมาก หลงตัวเองจนเป็นโรค
อะไรนะ โรคหลงตัวเองแบบที่ฉันส่องกระจกแล้วบอกว่าหล่อจังว่ากูแบบนั้นปะ
<laughs> นั่นแค่รักตัวเองเฉยๆ มันยังไม่ใช่โรคหรอกจ้า โรคที่เราจะพูดถึงวันนี้ชื่อว่า Narcissistic Personality Disorder หรือ NPD
อ๋อ ชื่อยาวเกินไปไหม เดี๋ยวฉันเรียกสั้นๆว่าโรค N ละกัน เท่ดี
จะเรียกไงก็ได้แต่ฟังนะ คนที่เป็น NPD ไม่ใช่แค่ชอบตัวเองนะ เขาจะเชื่อว่าตัวเองยิ่งใหญ่พิเศษกว่าคนอื่น แบบฉันคือที่สุดแห่งจักรวาล
อุ๊ย แบบนี้ถ้าเป็นดาราเคป๊อปก็มีสิทธิ์เข้าข่ายใช่ปะ
<laughs> ไม่ใช่สิโรเช่ ความมั่นใจบนเวทีไม่เท่ากับโรค คนที่เป็น NPD ต้องการให้คนยกย่องตลอดเวลา แต่ในขณะเดียวกันไม่ค่อยแคร์ความรู้สึกคนอื่น
ฟังดูเหมือนคนที่เวลาเล่น ROV แล้วต้อง MVP ตลอดอะถ้าแพ้ก็โทษเพื่อนหมดอะ
เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยนะ ใช่ คล้ายๆ นั่นเลย บางทีก็จะใช้คนอื่นเป็นเครื่องมือให้ตัวเองดูเด่น
แบบนี้อยู่ใกล้ๆคงเหนื่อยอะเหมือนอยู่กับเจ้านายที่ชมตัวเองทุกวันว่าเก่งที่สุดในบริษัทนี้
<laughs> ใช่แล้วนี่แหละที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกโดนกดทับ ความสัมพันธ์ก็พังง่ายๆ
โอเค งั้นแปลว่าไม่ใช่ทุกคนที่มั่นใจจะเป็น
แพล่มแคสต์ฟังเพลินได้สาระฮากว่าเพื่อนเมาส์ ถ้าชอบ อย่าลืมกดติดตามแพล่มแคสต์ได้ทั้งบน YouTube และ TikTok อยากฮา อยากคิด อยากเพลิน มานั่งแพล่มกับเราสิ เจอกันทุกตอนค่ะ ถ้าอยากฮา โอนเงินมาที่พร้อมเพย์ 064 482 6031 Liztomania Studio สำหรับกำลังใจ ขอบคุณค่ะ